โยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree เจอกับฉันคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้แกล้งล็อกเว้นบ้างมันรู้ทันหมดแล้วตอนนี้ล็อกไม่กินทุกอย่างที่ฉันยื่นให้แล้วนะคะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมาทำเตาปิ้งย่างแต่มันจะไม่ใช่เตาปิ้งย่างธรรมดา luckytree ทั้งทีนะคะมันจะเป็นเตาปิ้งย่างจากสิ่งนี้ลูกนิมิต <laughs> ไม่ใช่มันคือ watermelon เย่มันจะกลายเป็นเตาปิ้งย่างเอาจริงๆวินาทีนี้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะพังไหม
ครับเราจะเอาสิ่งนี้ไปทำเป็นเตาปิ้งย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นในปกคลิป
ใช่เราจะมาทดลองไปด้วยกันนะคะเราเองก็ไม่รู้ว่าหนึ่งจะเป็นเตาปิ้งย่างได้ไหมแล้วก็สองอาหารที่ปิ้งอ่ะมันจะสุกไหมสามมันจะมีรสแตงโมไหม
อ่ะ อ่า
ไปลองกันนะคะ นี่ถ้าตกคือมันไม่มีแล้วมันมีลูกเดียวเป็นไร้กาดเนี่ยล็อกเดี๋ยวแตงโมมันแตกมันมีลูกเดียว ขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วก็เชื่อว่านานที่สุดนั่นก็คือการทำให้อีน้องแตงโมเนี่ยมันกลายเป็นเตา เริ่มต้นเนี่ยเรากะว่าเราจะเปิดสมองน้องออกมาก่อนเลยเราจะคว้านตรงนี้ออก แล้วก็เปิดฝาออกมาใช่ปะแล้วก็คว้านเอาเนื้อน้องข้างในออกมาให้หมดแต่เราไม่ได้ทิ้งเนื้อแตงโมนะเดี๋ยวเนื้อแตงโมเราเอาไปกินเป็นน้ำแตงโมปั่นเลยก็ว่าไปไหวเลยนะเออเชื่อเออโอ้โหขั้นตอนนี้ต้องระวังมืออย่างสุดซึ้งเรามีมาร์กรอยไว้นิดหน่อยไปตามรอยนั่นละกันครบรอบแล้ว <gasps> วิหนักหนักมากเออ
เฮ้ย โอ้
แท่งโมชิมก่อนว่ามันใช่แตงโมปะ
น้ำมันหมู น้ำมันหมูของฉัน
ขอไปควันเนื้อออกให้หมดก่อน
เอาไอติมแตงโมลูกหนึ่งครับ
อุ้ย อ่ะนี่ค่ะ อุ้ย
อืม
หืมเปียกก็คงต้องใช้เวลาควานประมาณสามร้อยล้านชาตินะคะทุกคน
Two thousand years later.
ว้าว ว้าวเอ่อจะเก็บไว้กินคืนนี้แหละครับ
แตงโมมันสู้มันยังไม่ตาย
คือแตงโมเป็นผลไม้ที่น้ำเยอะมากทุกคนก็ควักกันแบบระมัดระวังนะครับไม่งั้นน้ำจะกระเด็นนะครับแต่ว่าตอนนี้อ่า
นี่ตอนนี้เป็นอุโมงค์แล้วค่ะคือเราอ่ะไม่อยากให้มันทะลุอยากให้มันเหลือไว้หน่อยก็อาจจะแค่นี้ดีกว่าแล้วก็เทน้ำออกไปกินแตงโมปั่น
คือจริงๆอยากทำคลิปนี้เพราะอยากกินแตงโมปั่นไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วมันกลัวเหลือไอ้เปลือกแตงโมนะครับก็เลยเอามาทำบาร์บีคิว
ก็เลยมาหาว่าทำอะไรดีวะทำอะไรกับเปลือกแตงโมดีวะ
เออก็เลยมาปิ้งย่างไม่ใช่ทุก
เป็นอุโมงค์แล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องกระซวกรูตรงนี้ประมาณนี้
คืออธิบายก่อนทุกคนหลักการของเตาเนี่ยมันก็คือจะต้องมีช่องลมให้อากาศเข้าและออกนะครับอืม
ใช่ เพราะว่าการจะจุดไฟมันต้องได้รับออกซิเจนนะคะทุกคนเราต้องมีออกซิเจนเพื่อให้ไฟมันติดเพื่อจะเอามาทำเป็นเตา bbq นั่นเองเราก็ต้องทำการกระซวกรูล็อกจะต้องระวังอย่างมาก
อ่าตรงนี้ค่อนข้างอันตรายเราจะเจาะเข้าประมาณตรงไหนดีเช้ง
แถวๆนี้ระวังมือนะครับพูดเลยว่ามันลื่นปรุดปรัด
อย่างนี้นะครับ
เปลือกทุเรียนไม่ใช่เปลือกทุเรียน
เปลือกทุเรียนก็มาครับผม
ทุเรียนมาเปลือกแตงโมมันค่อนข้างหนาเพราะฉะนั้นใครจะทำระวังมือนะ
ใช่
เดี๋ยวขอเวลาสักประมาณสี่ปีทุกคนสรุปกว่าจะได้เตานี้ก็รวมๆห้าปีเมื่อกี้ควานสามเอาละแค่เปิดประตู
อ่าสวยงาม
หน้าตาไม่เหมือนยิ้มเลย
อีกรูหนึ่งด้านหลังด้วยทุกคน
อีกรูหนึ่งนี่น้องอีกสองรูเรียบร้อยนี่แกจะกินให้หมดลูกเลยไหม
<laughs>
และนี่คือสภาพนะคะ เราได้ทำการย้ายทุกอย่างออกมาข้างนอกมาตรงหลังบ้านตรงป่าแห่งแมวกุซ่าสวนแมวกุซ่าสวนสวรรค์หลังหลังบ้านเรานี่แหละเพราะว่ามันต้องควันขโมงแน่ๆทุกคนนึกออกไหมครั้งที่แล้วขนาดอีเตาที่บอกว่าไร้ควันนั้นยังควันขโมงเลยเราก็เลยตัดสินใจว่ามาทำหลังบ้านเราดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะและถ้าเกิดไฟลุกอะไรขึ้นมาแล้วก็จะกระโดดลงน้ำเลยตรงนั้นมีน้ำนะ ส่วนนี้คือสิ่งที่เราจะเอามาทดลองปิ้งย่างกัน มีน้องไส้กรอกเบคอน จุ้ง และก็มัชเมลโล่ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ มีตัวโหด นี่สเต็กหมูพริกไทยดำ จะลองดูว่าเตาแตงโมของเรานั้นจะย่างสเต็กหมูได้ไหม แต่ก่อนที่จะรู้คำตอบเนี่ย เราต้องทำการจุดเตาก่อนค่ะ พี่กำกิว คุณได้ทำการหาถ่านมาแล้ว แต่ยังไม่ได้จุดเลย
เออเขาบอกว่าจุดถ่านก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่เตามันจะง่ายกว่านะครับ
จุดครับ
ครับผม ขณะนี้นะครับเราก็กำลังพยายามจุดถ่านอย่างเต็มที่นะครับ
เริ่มติดแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะติดฟ้ามืดแล้วค่ะทุกคน
ใช่
ตอนแรกว่าจะทำปิ้งย่างไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> พระอาทิตย์ไม่รอแล้ว
ครับ ตกก่อนนะครับพระอาทิตย์
เริ่มร้อนแล้วนะคะ
เริ่มร้อนเริ่มร้อนแล้วส่วนอาฐานตรงนี้นะครับอยากจะนำเสนอนิดนึงว่า มันไม่ได้เกิดมา perfect หรอกนะครับ
diy
แต่ว่าเหตุผลที่มันอยู่ได้อย่างมั่นคงเนี่ยเป็นเพราะว่าเรานั้นยัดโฟมเอาไว้ด้านหลังนะครับเอาไว้ดาม
มาไฟมันลุกโชติช่วงแล้วทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะลองนี่เอาอีนี่วางก่อนเลยตรัวแกงของเราที่อ่าเราจิกมาจากเตาอบอันเล็กๆในบ้านเรานะคะ
เฮ้ยสีดีมากทุกคน <coughs> พวก
นี่เราจะมาเพิ่มเติมน้องไส้กรอกอันอ้วนพีเฮ้ยจริงๆเบคอนได้แล้ว
อ่าเบคอนได้แล้วงั้นก็มา
นี่ดูดิดูหน้าตาน้องดิ
เอามามอบเอามามอบ
มีความไขมันหยาดเยิ้มหยดย้อยนี่
อ่าเอามามอบไว้ก่อนนะครับต่อไปเป็นคิวของไส้กรอกชีส
เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะทุกคนเราจะต้องขอพื้นที่น้องไส้กรอกให้กับน้องกุ้งนิดนึงนี่อุ้ยดูดีน้องไส้กรอกหลบไปนี่น้องจุ้งมันต้องราดซอสด้วยน้องจุ้ง
ป้ายด้วยซอสบาร์บีคิวทุกคนไหนๆก็ดำเนินมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าแตงโมเนี่ยมันเอามาทำเป็นเตาปิ้งย่างได้จริงๆว่ะทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อพริกกุ้งให้ดูมันสุกแล้วจริงๆนะเนี่ยเริ่มจะสุกแล้วเห็นปะ
โอ้
เนี่ยน้องเปลี่ยนสีแล้วเห็นปะ
เริ่มแล้ว เริ่มส้มแล้ว
แตงโมเนี่ยสามารถทนความร้อนเพื่อจะทำให้ตัวเองกลายเป็นเตาได้จริงๆว่ะ Amazing ไหมอ่ามอไซค์
เจ๊สั่งกุ้งกับไส้กรอกไปไม่จะได้เจ๊รอนานแล้วนะ
เรา เราก่อนเราก่อนใช้พลังงานแตงโมอยู่
หิวเนี่ยคนโมโหหิวเนี่ยเจ๊
Please wait please wait แตงโม small small แตงโม wait wait long
โอ้ทุกคนกุ้งได้เวลามอบแล้วทุกคน
มีความเกรียมเกรียมด้วยอ่ะดูดีมากๆหางหาง
คือตรงหัวเกรียมเลยเห็นไหม มา มามอบกุ้ง
มอบกุ้ง
โอ้ย
ส่วนน้องไส้กรอกนี่ด้วยความที่เขาอ้วนพีหรือว่าพอเขาอยู่ตรงริมริมวะมันไม่โดนไฟ
เดี๋ยวขอต่อไส้กรอกอีกนิดนึงมาทุกคน
อืม
Five minutes later.
ว้าวอุ้ยชีสข้างในแอบปุดๆด้วยเมื่อกี้เราแอบไปบากมานิดนึง
ใช่เรามีดไปบากให้ความร้อนเขาเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ
ขอเอาลงก่อนละกัน
อ่ามอบมอบไปเวลาส่งมอบ
อันเนี้ยถือว่าแค่ออเดิร์ฟนี่พระเอกของวันนี้
มาถึง main course นะครับเป็นสเต็กหมูชิ้นบะ
ที่มันยังดิบอยู่เลยนะพูดตรง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชดต่อมัดเตะงานนี้นะครับเดี๋ยวแบกกิวเป็นคนย่างโชว์เองนะครับกำกิวกำกิว
อ๋ออ๋อคุณกำกิวจะโชว์ skill
ครับเดี๋ยวจะไปเรียกคุณกำกิวมาก่อนนะครับมาขณะนี้ผมก็ได้ทำการล่าหมูป่ามาเพื่อเอาเนื้อของมันมาทำเป็น
คุณคุณกำกิวไปล่าตอนไหนคะ
เมื่อวานนี้ไปซื้อมา <laughs> ซุปเปอร์นะครับเราก็จะมาย่างกันเลย
มึงมันล้นออกไปอะคุณกำกิวค่ะ
ไม่เป็นไร ย่างสเต็กแบบว่าให้มันเป็นศิลปะนะครับ
มันไม่อยู่ในแตงโมเลยคุณกำกิวขยับหน่อยอันนี้คุณกำกิวมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าเขาจะสุกคะ
ไม่สุกวันนี้ก็สุกพรุ่งนี้ครับทุกคน <laughs> มันจะต้องสุกแน่นอนครับ
โอเคค่ะคุณกำกิว
ครับผมก็พริก
แมวเมินทีเดียวคุณมุกคุณเนี่ยดูดิโอ้โหมือตื้อระหว่างเรามารอลุ้นว่าอันนี้เขาจะสุกไหมเรามาชิมอ้าวมึงเปิดก่อนแล้วเหรอ <laughs> เรามาชิมน้องๆที่เราได้ทำการปิ้งไปก่อนหน้านี้
อ่ะผลไม้เลยเช้ง
ขอดูสีหน้าสีตาเด็กๆอันนี้มีรอยกัดด้วยทุเรศมากเลยล็อกอะ
หมาหมามันกัดมา
มา
เปิดด้วยโอมากาเสะเมนูแรกเบคอนย่างแตงโม
เบคอนเตาแตงโมมันจะมีรสแตงโมไหมมาดูกัน
เบคอนเตาแตงโม เฮ้ยลองดมมีกลิ่นแตงโมนิดนึงจริงๆจริงๆจริงๆมีกลิ่นแตงโมแบบหางๆนิดนึงจริงๆเฮ้ยหวานมาก
<laughs> เบคอนแตงโมอ่ะ เฮ้ยหวาน เฮ้ยมันมีรสแตงโมเข้ามานิดนึงจริงอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แตงโมก็กูมโนเองแต่น่าจะใช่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 เฮ้ยดีมากอร่อยมากอ่ะมากุ้ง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 
เจ๋งแล้วประเด็นคือเราอะปิ้งย่างมาพักใหญ่แล้วนะ
จุ้ง จุ้งจุ้ง
น้องเขายังไม่พังนะเนี่ยดูดิเขายังไม่ทะลุนะ
ไม่พังไม่พัง อ่ะกุ้งนะทุกคนหนึ่งสองสาม
อือหือ
มันหวานจริงๆมันหวานขึ้นจริงๆอร่อยมากสุกเต็มที่สุกเต็มที่เลยทุกคนสุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไส้กรอกไส้กรอกทุกคนไส้กรอก
อร่อยแล้วมีความกลิ่นแบบ คือคุณมึงกัดไปแล้วยังต้องชิมอีกเหรอคะ
อ่ะให้เช้งไงอันนี้อันนี้เช้งยังไม่ได้กินไง
<laughs> มาไส้กรอกย่างเตาแตงโม อืมชีส
ควันยังออกมาอยู่เลยอืม อืมอร่อยทุกอันมีกลิ่นจางๆของแตงโมนิดนึงจริงๆทุกคน
เอาจริงๆนะสายแคมปิ้งอ่ะ
อืม
เหมาะมากคุณหิ้วแตงโมไปลูกนึงอ่ะแล้วคุณก็ไปบาร์บีคิวแคมปิ้งรักโลกด้วยเพราะเขาย่อยสลายได้แน่นอนเขาเป็นแตงโม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองพลิกสเต็กของเราดูกันไหมว่าแบบมีความ
จะพลิกแล้วเหรอ
อ่ะลองดูนะลองดูว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยเห็นไหม
เริ่มแล้ว
นี่มีลายความเกรียมด้วยเอาดี
โอเค เอาทิ้งไว้อีกพักใหญ่เลยเพราะว่าหมูเราชิ้นใหญ่เป้งมากนะคะล็อก
ใช่แต่ว่ามันพิสูจน์แล้วทุกคนว่ามันสามารถเป็นเตาได้เลยทุกคน
สุดยอด
สุดยอดจริงๆ
ว้าวหลังจากย่างมาพักใหญ่แล้ว
ก็หลายสิบนาทีอยู่นะทุกคน
เกินยี่สิบได้มั้งอ่ะคือถ่านเรากำลังจะหมดพลัง
อืม ครับถ่านกันยังหมดนะครับอ่ะเราจะมาลองดูนะครับว่าเท่าที่เราได้ เฮ้ยอ๋อตกตกใจแมว
ซ่า อีกูซ่าเออ
ตกใจก็ตอนแรกหางมันมาโดนตีนนึกว่างูไงมันเป็นแบบเส้นๆน่ะไปเลย
เออ เออเนิร์ดก็ไม่ได้ออกกล้องตั้งนาน
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่าเขาเนี่ยสุก
สุกเท่าไหร่
เดี๋ยวหั่นตรงนี้ก่อนเลยไหมเชง
อ่ะลอง
ชึบ เฮ้ยชาเฮ้ยชา
เฮ้ย สุกอยู่อาจจะอาจจะอีกนิดนึงมันยังมีความชมพูนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าย่างต่อก็คือสุก
คือย่างต่อแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้เลยทุกคนแต่ว่าเนื้อหมูเนี่ยเราแนะนำให้ย่างให้สุกแบบ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อที่จะได้แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยโอ้โหล็อกเดี๋ยวก่อนฉันเห็นความไหม้ของเตาแล้ว
เขากำลังมีก๊อกสองเหรอ อ๋อตกใจนี่ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหม
นี่ มีทั้งสองฝั่งเลยเอาเป็นว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเราสามารถย่างหมูได้
ย่างได้หรือย่างสเต็กย่างสเต็ก
แต่ตอนเนี้ย อ่ะย่างสเต็กได้แต่ตอนเนี้ยไฟมันกำลังจะมอดเราอยากเล่นขอเล่นหน่อยกินข้าวไม่กินหวานเนี่ยมันสันดานใคร
ใช่ ไม่ใช่เรานะครับทุกคน
ผลไม้ปิ้งมัดเมโล
นี่ เฮ้ยไป
อย่ายุ่ง
อย่าอย่างนั้นด
เดี๋ยวิมันโดนไม่ไหม้ ฐานที่มันจะมอดแล้วเนี่ยมันจะปิ้งมัชเมลโล่ได้ปะวะอายา มัชเมลโล่เมื่อกี้ทำหมุนไม่ทันนั่นไหม้แล้วนั่นด้านนั้นน่ะ
หมุนทันหมุนทัน
เอาว่ะตรงนั้นเนี่ยไฟยังค่อนข้างแรงอยู่ตรงนี้นี่คือแบบมอดดับมอดวายไปแล้วทุกคนเห็นสภาพเตาแล้วใช่ไหมแตงโมเริ่มไหม้แล้วค่ะทุกคน
เริ่มเย็นนะครับเริ่มเย็น
จากที่เราถ่ายมานะย่างมาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเหมือนกับว่าน้องเขาจะสามารถย่างได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเริ่มไหม้แล้วนะทุกคน
ครับ ใช่
ถือว่าประสบความสำเร็จนะคลิปนี้ระหว่างที่ล็อกย่างมัชเมลโล่ไปสรุปก็คือเราสามารถทำเตาแตงโมได้จริงๆ
ได้
เตาแตงโมย่างอาหารสุกได้จริงๆเย้ถ้าชอบให้เราทำอะไรแบบนี้อีกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเราเยอะๆนะคะ
ครับ
ลองเม้นต์มาดูครั้งหน้าจะอยากให้เราลองทำอะไรเป็นเตาอีก
อ่าครับเราก็จะไปสรรหาเท่าที่เราจะสรรหาได้นะครับ
ขอลาทุกคนไปด้วยมัชเมลโล่ปิ้ง เตา แตงโม
พูดทีเดียวก็ได้
อ้าว
อืม
อืม
กรอบนอกนุ่มในนั่นแหละครับทุกคนฝากกันด้วยสำหรับใครที่จะไปแคมปิ้งหน้าหนาวนี้อ่าสิ้นปีนี้นะครับก็ลองพกแตงโมไปด้วยลูกหนึ่งนะครับสามารถใช้เป็นวัตถุดิบทำปิ้งย่างได้เลยนะครับนั่นแหละเจอกันใหม่ได้คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้เราสองคนก็ต้องเก็บกวาดก่อนอะอย่างแรก
งอน ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะล็อก
อ้าวเราอยากได้ภาพสวยๆไง
เนี่ยสุกแล้วเนี่ยทุกคนจากซากวิญญาณของฐานที่เหลือเนี่ยแหละ
ครับ
แค่หั่นหมูเป็นชิ้นที่มันเล็กกว่านั้นน่ะแล้วก็มาปิ้งก็สุกแล้วล็อก
ครับเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่อยากกินเร็วๆนะครับ
คือหมูมันชิ้นใหญ่ไปว่างั้น <laughs> โธ่